แฮมขอโทษทีมาช้าไปนิดนึง <laughs> โย ว่าช่างไอ้พวกเฮียเพื่อนเก่าที่กูไม่อยากจำทั้งที่หักหน้าหักหลังแต่จนขาดกันส่วนพวกลูกอีกดอกหลอกแดกกูแค่อยากฟังกูไม่เคยอยากเยื่อใยเฮียจากมันก่อนจะดึงบงดึงบ้องมึงต้องดึงสติถ้ามันดึงทรงตึงพ่อมึงแอบไปตีกันหลีเศร้าใจแทนแม่มึงยังไม่รู้จักมึงดีเชี่ยนี่หลอกยาบอกจากเขามาจำมันที่ได้
สวัสดีครับก็วันนี้จะมารีวิว EMOQ นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ จากร้านบังชานะครับอันดับแรกก็คลิกขวาในแอดมินนะครับผม พอเราเปิดขึ้นมานะครับก็ ใส่คีย์นะครับซื้อได้จากร้าน บังชานะครับใน Discord หรือว่า Website เลยนะครับ พอใส่คีย์เสร็จแล้วก็กด Enter เข้าโปรแกรมได้เลยครับ
รวย ไหนมึงบอกว่าใครมันเรียวมั่งกูเห็นแต่พวกเลียนพวกเสี่ยวและก็เบียวลั่นเอาทั้งดูดมเคียวและก็เที่ยวพลั่นโฟคิงจบเด็กกระโปรงพากันเบียวชั่นว้าว
แล้วก็จะมี delay นิดนึงนะครับ อันที่แรกอันแรกนะครับคือจะเป็นการ emo แบบจ้วงท้องนะครับอันที่สองคือเป็นปาดคอนะครับ อันที่สามเป็นดูคลิปนะครับว่าแต่ละ
ที่นี่ไทยแลนด์ว่าไม่ใช่เมกาอู้แค่มีลูกปลายพวกมึงเกย์มาอู้
ไอการ emo นะครับเป็นยังไงนะครับ ก็ผมจะใส่เลขสามนะครับแล้วก็ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ
บางจะพวกแม่งนวดกันได้ทุกเวลารามที่มึงละเลงมาคนเขาพากันเซหน้าอู้
เพื่อสำหรับคนดูภาพไม่ออกนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
อยากจะเป็นแรปเปอร์มึงต้องมีชั้นเชิงแต่ว่าพวกมึงคงจะได้แค่นั้นกูไม่ได้ซ้ำเติม
ก็ นี่ครับประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะกลับไปที่โปรแกรมนะครับ
แรปมึงตอแหละมันคำว่ารักเธอ hip hop for life กูยังพักกันไม่พักเลยว้าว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 เฮียอะไรวะเนี่ยเนี่ยเลยเวรกรรมแรปไทยปล่อยมันดังไอ้เฮียเพราะเศษเดนห่วยแตกปล่อยมันค้างนานดูที่นาฬิกาได้เวลากูลงมาล้างบาร์
ก็ผมจะเลือกเป็นอันที่สองแล้วกันนะครับ เท่ดีนะครับ แล้วก็ enter นะครับผม อ่า แล้วก็รอนึงนะครับ อันนี้คือปุ่ม insert นะครับ ใครที่ใช้เป็นคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ให้ทุกคนไปที่ปุ่ม Windows นะครับ
เจ็ดเค
แล้วก็ search ว่า
กูจัดให้แบบนัดเดียวจอดไม่ต้องมีล้างตาเพลงกูมีสไตล์ไป
key นะครับ
inspire ให้เด็กมันทำ
นะครับ on screen keyboard นะครับ
ตามเราจะมาดูว่ามึงกับกูใครจะพังกันจะเป็นไอ้ปอในตอนนี้ที่มึงกำลังฟังหรือเป็นไอ้เด็ก
ไม่ใช่อันนี้นะครับ กดผิดนะครับผม on screen นะครับผมให้ search ว่า on นะครับ
เฮียเรียนยาที่ไม่มีทางดังฮะกูถามจริงเขาว่ามึงคิดอะไรกูไม่ได้เกลียดแผลเว้ยกูฟังอยู่เนี่ยพิษภัยอังกฤษไม่เข้ามาโทษทีกูติด speak ไทยกี่คนแล้ววันนี้ที่เพื่อนสนิทกูเป็น
อ่า อันนี้นะครับ แล้วกดคำว่า insert นะครับผม นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถปิดไปได้เลยครับ
snitch ไป
อ่าแล้วก็รอนิดนึงนะครับ
หลุดกันไปเพราะเม็ดไม่ก็เว็บพนันทั้งที่ตัวอย่างมีตั้งเยอะแต่ก็เนื้อไม่จำเพื่อนมึงอะส่งเสริมในเรื่องดีๆทั้งนั้นกูจะคอยดูมึงเจอตอนจริงๆพอสวรรค์กัน
อันนี้มันก็จะโหลดประมาณ หนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะ speed คลิปไปเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาอาการมึงขั้นวิกฤตแรปก็อย่างนั้นยิ่งตอนร้องคีย์ยังผิดเพื่อนมึงไม่ห้ามไม่มาคอยดึงสติกูไปเปิดเพลงปลงใจโจลองฟังดีกว่าอีกมาจาก underground ไม่มีใครรู้จักยังคงหนักแน่นอุดมการณ์กูมันกูไม่กลับไอเด็กเฮียนั้นแต่งเรื่องมึงสนุกไอสัตว์ทั้งที่ตัวมึงเองอะทำหมดโคตรตลกไอสัตว์แม่งกูคือแบทแมนที่ไม่มีโรบินก็แจมคือวงการแรปที่มัน bullshit
อ่าโอเคครับทุกคนพอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะให้เรานะครับเลือกคีย์นะครับว่า จะเป็นปุ่มอะไรนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นตัว E นะครับ หมดไอตัวคีย์นี้คือจะเป็นการแบบปิดเปิดนะครับไม่ใช่กดค้างนะครับ
พวกขยะเกะกะเลยต้องโดนหิ้วง่ายเหมือนเอาประจูยัดปากมือมึงแบด
ก็ให้ทุกคนเลือกตามใจได้เลยครับเป็น
little bitch เพลงติดหูไม่ใช่ว่าเพลงดีใครจะเถียงกูมึงเถียงเลยใส่มันเต็ม
A ถึง Z นะครับผมเลือกเป็นตัว E แล้วกัน พอเลือกเสร็จกด Enter เลยครับ
stream กูละเบื่อไอ้ตากาเฮียนี่เต็มทีงั้นเราจะทำตามสัญญามันคงเป็นเพลงดีมึงเอาเลยจะว่าอะไรมึงก็ว่าไปมึงจะยืมตังค์เพื่อนมาเฟกหรือจะฆ่าใครสกินแค่ได้เดดล็อกหรือไอ้ลากไส้เย็ดเมียชาวบ้านและเมียที่บ้านมึงว่าไง
แล้วมันก็จะขึ้นว่า enjoy your game นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนลองเข้าเกมลองกลับมาหน้าเกมนะครับผม แล้วก็ลอง นี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้เมาส์ผมนะครับ น้องคลิกขวาให้หน่อยให้คลิกขวาให้พี่หน่อย อ่านะครับกดเปิดได้เลยครับกดเปิดมันจะมีเสียง
ฮะ นี่ scene เราไม่ใช่ซี
แบบนี้เลย
ไนน์ แต่มึงใจกล้าหน้าด้านนึกว่าพี่ชาย
แล้วก็กดแทงได้เลยครับ มันก็จะทะลุคลิกขวานะครับ
กี่ปมอยู่บนหัวมึงยังไม่คลี่คลายนี่แค่เพลงแรกบอกกูแม่งว่าอย่าเพิ่งรีบตายฮ่าฮ่า
เป็นประมาณนี้เลย อ่าน้องน้องเอ็งเกิดมาเดี๋ยวพี่ทำให้เขาดูอีกทีหนึ่ง
นี่แค่เพลงแรกบอกกูแม่งว่าอย่าเพิ่งรีบตาย They not like us They not like us They not like us
อ่าคลิกขวา ไหมน้อง เดี๋ยวพี่จะกดแทงนะ
They not like us They not like us They not like us
ทะลุไหมน้อง ทะลุไหมน้องทะลุไหม เมื่อกี้ทะลุไหม
ทะลุครับพี่ทะลุครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ไปโซนพวกแบบโซนที่เขานัวๆกันนะครับ เป็นโซนโซนนอวุฒนะครับ ของไอ้นี่ครับโซนนี้ อ่านี่ครับตามตรงนี้เลย ผมจะแบบเต็มบบเลยนะครับผม อันนี้เป็นมิติก่อนนะครับ นี่ครับ ก็คือเลียวไม่เลียวก็ดูเอานะครับโปรจากร้านบังชานะครับ ดูดูเอาดูเอานะ แต่ว่าคนที่แบบปั๊มยาคือจะอีโมไม่ได้นะครับผม ถ้ามันติดตัวปั๊มยามันจะไม่อีโมนะครับ ถ้าเป็นตัวที่แบบว่าเนี่ยครับ ตัวที่ขี้ขวาอะไรเงี้ยมันจะอีโมได้นะครับ เนี่ยเรียวๆเลยแบบ อีโมแทงเป็นอีโมแทงเป็นอีโมอ่ะ นี่ครับ หัว หัว นี่คือทะลุทุกเซิร์ฟเลยนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ไม่โดนแบน FiveM ด้วย คือไปตบพวกแก่ roleplay อะลองกลางนะครับ สามารถปิดเปิดนะครับ ใช้เดิมพันได้ แต่ว่ามันก็อาจจะมีช็อตที่ไม่เนียนนะครับ เพราะว่ามันมันจะทะลุแบบทะลุร้อยอ่ะ คือแบบเจอไปก็ลองกลางนะครับ อันนี้คือกดปิดก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับ วันผมจะกดเปิดอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ใส่นัวโซดองให้ดูนะครับ นี่ครับ กดเปิดก็จะมีเสียงแบบได้ยินประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นอีโมหน้านะครับ นี่ครับ อุ้ย อีเต้โดนกูดิ ไอ้เหี้ย แม่งไม่มีรสนิยมในการใช้โปรร้านบังชามันเป็นอย่างเงี้ยแหละ นี่นะครับ พอเราอีโมนะครับ ตัวเราก็จะไม่มีสนิทสดิ้งเลยนะครับ เพราะตัวเราจะนิ่งกว่าใครซะอีกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คือฝากไว้ในกายเธอด้วยนะครับ เมื่อกี้ ก็ประมาณนี้เลยครับ ฝากโปรร้านบังชาไว้นะ ผมจะทิ้ง LINK พวก Discord กับ Website ไว้นะครับ สำหรับใครที่แบบเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ ลดจาก เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เหลือ สามสิบ บาทนะครับ เพียง สิบ คนนะครับผม วิธีวิธีซื้อโปรแกรมราคาถูกก็ลองเข้าดิสบังชาดูได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้นะครับ ประมาณนี้เลย ขอบคุณครับทุกคน